สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพเจอกับผมอีกแล้วครับลุงจงครับ วันนี้ลุงจง มากับต้นไม้แปลกๆนะครับ มีแต่กิ่งนะครับใบมีนิดเดียว เล็กนิดเดียวนะครับ ต้นนี้ครับใครรู้บ้างครับชื่ออะไรครับ บอกให้ก็ได้ครับ พญาไร้ใบนะครับนี่คือเรียกว่าพญาไร้ใบนะครับ ส่วนภาคเหนือเขาเรียกว่าเคี้ยเทียน นะครับ เชียงใหม่เขาเรียกพญาร้อยใบ นะครับ ไม่เห็นมีใบเลยบอกไปร้อยใบ <laughs> พูดเล่นนะครับ ส่วนภาคอื่นไม่มีข้อมูลนะครับไม่รู้เรียกอะไรนะครับ ต้นพญาไร้ใบนะครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กครับมีความสูงก็ สูงได้ถึง7 เมตรนะครับโอ้ลำต้นแตกกิ่งก้านสาขามากนะครับดูคล้ายปะการังนะครับ เปลือกลำต้นถ้าแก่แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับไม่มีหนามนะครับส่วนกิ่งอ่อนเป็นรูปทรงกระบอก มีสีเขียวเรียบเกลี้ยง อวบน้ำนะครับ เมื่อหักดูก็จะมีน้ำยางขาวๆจำนวนมากนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีใช้เมล็ดหรือตัดชำนะครับชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะครับ มีแสงแดดตลอดวันนะครับ มักขึ้นตามป่าเบญจพรรณนะครับนี่คือพญาไร้ใบนะครับ ส่วน ประโยชน์ก็ ปลูกไว้เป็นไม้ประดับตามสวนต่างๆนะครับแต่วันนี้ลุงจงจะ มาบอกสรรพคุณในการรักษาโรคของเขานะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นประดับอย่างเดียวนะครับเขายังรักษาโรคได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ รากนะครับรากของเขามีรสเฝื่อนนะครับใช้ต้มดื่มเป็นยาแก้ธาตุพิการนะครับต้มดื่มนะครับ ต้มกับน้ำมะพร้าวนะครับใช้ทาแก้อาการปวดท้อง อันนี้ใช้ทานะครับต้มกับน้ำมะพร้าว ใช้สกัดเป็นยาระบายได้นะครับ ส่วนใบและรากนะครับรวมกันใช้ตำฟอกแก้ริดสีดวงทวารนะครับถ้าใครเป็นริดสีดวงทวารก็เอาใบและรากมันนะครับมาตำฟอก ตรงที่เป็นนะครับ ส่วนต้นนะครับ ต้นอวบๆต้นเขียวๆเนี่ยครับ ใช้ต้มดื่มน้ำเป็นยาแก้กระเพาะอักเสบนะครับเห็นไหมครับ นำมาตำ พอกริดสีดวง ได้เหมือนกันนะครับต้นก็มาตำแล้วก็ฟอกริดสีดวง รักษาริดสีดวงได้นะครับ ฟอกแผล แก้รังแคนะครับใช้ต้มแก้รักษาอาการปวดเจ็บ ฟอกแก้ปวดบวมนะครับ ตำแล้วทาแก้อาการปวดกระดูกนะครับลำต้นนะครับ ส่วนน้ำยางสีขาวๆนะครับรักษาโรคผิวหนังนะครับ ใช้แต้มกัดหูดนะครับกัดหูดได้นะครับ เนี่ย ใช้แต้มผิวหนังบริเวณกระดูกหัก ทำให้จะช่วยเชื่อมกระดูกได้เร็วขึ้นนะครับน้ำยางมานะครับ แต่มีข้อควรระวังอย่างยิ่งครับน้ำยางเขามีพิษนะครับ น้ำยางมีพิษเมื่อสัมผัสกับน้ำยางนะครับสีขาวจากต้นนะครับที่ ท่านผู้ชมได้ดูไปนะครับจะทำให้ผิวหนังอักเสบนะครับ บวมเป็นผื่นแดงนะครับทำให้เกิดอาการคัน นะครับ แล้วก็เป็นอันตรายมากเมื่อเข้าตานะครับ อาจทำให้ตาบอดได้นะครับ แต่เขาก็มีวิธีรักษานะครับ ถ้าน้ำยางเข้าตาก็รีบล้างน้ำให้สะอาดหลายๆครั้ง แล้วก็หยอดตา ด้วยน้ำยาหยอดตารีบส่งโรงพยาบาลนะครับนะ นี่คือโทษของเขานะครับมีทั้งประโยชน์มีทั้งโทษนะครับ พญาไร้ใบนะครับ เป็นทั้งไม้ประดับ และมีคุณสมบัติรักษาโรคได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับสุดยอดนะครับ พญาไร้ใบนะครับวันนี้ลุงจงมาเจอที่หน้าโลตัส ก็เลย นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคดีมีความสุขนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ลุงจงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ